ทำร้ายต่อ นี่คือจิตใจของคนที่ละเอียดอ่อนแหวและท่านพิจารณาถึงขนาดนั้น มองต้นโพถึง7 วันโดยไม่กระพริบตา อันนี้คือความ งดงามที่มันซ่อนอยู่ ทีนี้มาพูดถึงพุทธศิลป์บ้าง พอเรามองเห็นพระพุทธรูป ก็จะมีลักษณะท่าทางที่มันไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไป นะ ศิลปะ อย่างเนี้ย เห็นไหมผมทำไมต้องขมวด ทำไมต้องมีไอ้แหลมๆอยู่ข้างบน เนี่ยดูหน้าทำไมหูต้องยาว อันนี้ถามก่อนทำไมผมต้องขมวดแบบนี้ ฮะ ทำไมผมต้องขมวดเป็นก้นหอย ทำไมหูต้องยาว แล้วทำไมเกศถึงต้องเป็นเปลวไฟ เหมือนเปลวไฟอยู่ข้างบน แต่บางองค์บางอันก็ไม่เหมือนนะบางอันเป็น เกศาที่เสยไปด้านหลัง เหมือนเรียบๆบางองค์ก็หัวโล้นบ้างอะไรบ้าง นะ เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวไว้ ไปศึกษาความงามของพุทธศิลป์ไหม คือพระพุทธรูปเนี่ยก็เป็นภาพสะท้อนจากมโนทัศน์ของคนนี่แหละ นะพุทธศิลป์เกิดจริงๆนะเกิดจริงๆก็คือเกิดมาจากแรงผลักดันของ ท่านมิลิน นะที่ท่านนับถือพวกเทพกรีกโบราณมาก่อน นะ กรีกโบราณเขานับถือพวกเทพอพอลโลอะไรเงี้ยก็ดูอเวนเจอร์ก็จะเห็นอยู่เทพโทอะไรพวกนี้นะ ประมาณนั้นแหละ
สอบถามให้หน่อยนะคะว่า
นะเทพอพอลโลเอยอะไรเอย
จองแท็กซี่ได้ไหมคะ